พี่เลยว่าสิแล่นพี่ว่าสิแล่นไปเปิดประตูให้เราแล้วพวกพี่ก็เลยห้องใส่ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังว่ามาสั่นแล้วก็ เอาออกมาอีกได้ มันนั่นคือจะแก๊สมันหัวนะมันถูกมากพี่ก็เลยแล่นเข้าไปไปกอดกันยืนกอดกันอยู่หันหลังแต่แต่บักฮงอยู่นั่น อ๋อรถ
จากการสอบถามนางสาวลักมณีไพรลึกผู้เห็นเหตุการณ์ค่ะกล่าวว่าระหว่างที่ตนเองนั่งอยู่บริเวณหน้าร้านนะคะจู่ๆได้มีรถเสียหลักพุ่งเข้ามาชนที่เสาไฟฟ้าบริเวณหน้าร้านค่ะโดยรถค่ะได้หมุนหลายตลบจนหยุดนิ่งในสภาพที่รถชนเข้ากับเสาไฟฟ้าจนเสาขาดครึ่งนะคะโดยในตอนนั้นค่ะมันเกิดขึ้นเร็วมากไม่ได้ยินเสียงใดๆแต่ได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเมื่อชนเข้ากับเสาไฟฟ้าหน้าร้านค่ะมันเหมือนรถคันนี้ลอยมาชนกับเสาไฟฟ้าหน้าร้านเลยทีเดียวทางนี้นะคะด้วยความตกใจได้วิ่งหนีเข้าไปในร้านค่ะเพราะกลัวว่าจะถูกลุกหลงจากอุบัติเหตุพอเสียงเงียบลงนะคะตนเองก็รีบเข้าไปดูคนขับค่ะปรากฏว่าคนขับรถนะคะยังอยู่ในชุดเครื่องแบบข้าราชการตำรวจฟุบอยู่กับแอร์แบ็กพวงมาลัยรถค่ะและได้พยายามถีบประตูรถออกมาก็พยายามถามไถ่ว่าเป็นอะไรไหมแต่ตัวผู้บาดเจ็บนะคะยังคงอยู่ในอาการตกใจค่ะทุกคนจึงได้รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลยางตลาดทันทีค่ะ
พวกหนูพากันนั่งอยู่ตรงเนี้ยจากรถมันก็แล่นแล่นขึ้นมาแล้วก็พวกพากันนั่งกินตำตำบักหุ่งอยู่นี่นะคะ แล้วรถมันก็จะแล่นขึ้นมาแล้วก็หันมาอีกทีมันก็ชนกันพากันญาติเต้นกอดกันอยู่นี่ กันเลยไม่รู้ว่าจะเฮ็ดจังไดพากันสั่นอยู่นะคะเพราะว่าอุ้ยเพิ่นบ่ได้ชนอีหยังหรอกเพราะว่าหูยินเสียง แบบว่ารถมันปีนขึ้นอันนี้มันก็เลยแน่เมืองพอมันมาไวเนาะจ้ะเพราะแต่หันไปมองอีกทีนึงมันก็มาชนนี่แล้ว พากันเต้นกอดกันอยู่นี่
ด้านร้อยตำรวจโทโกวิทวงศาวัฒน์ร้อยเวรสอบสวนนะคะระบุว่าก่อนเกิดเหตุค่ะผู้การสกลนครนะคะได้ขับรถกลับมาจากจังหวัดขอนแก่นค่ะคาดว่าน่าจะเพิ่งเสร็จจากภารกิจการประชุมที่ตำรวจภาคสี่นะคะโดยจะมุ่งหน้ากลับจังหวัดสกลนครค่ะโดยขับรถมาด้วยความเร็วปกติจนมีรถคันหนึ่งที่วิ่งตามหลังมาชนท้ายรถยนต์ของผู้การนะคะกระทั่งรถยนต์ของผู้การสกลนครค่ะเสียหลักหมุนไปหลายตลบจนชนเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างแรงในเบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะได้สอบปากคำพยานที่เกิดเหตุและจะเร่งติดตามหารถที่เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้โดยเร็วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะจากรายงานล่าสุดค่ะขณะนี้อาการของพลตำรวจตรีอุดมจำปาจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครนะคะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยค่ะแต่ก็ได้ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลในจังหวัดขอนแก่นค่ะ